สวัสดีครับ ผม Chakkree_tools แห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาออกรุ่นของ chakkree_tools นะครับ เดี๋ยวจะออกเป็นรุ่น ศูนย์จุดสองจุดแปด นะครับ ก็จากที่ผมได้เป็นข่าวการพัฒนานะครับ ว่าผมได้ทำเจ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือเป็นตัวตารางเหล็กเสริมนะครับ หรือ Bar-cutting List นะครับ จะเป็น Bar-cutting List ของเจ้าตัว Footing ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับ ผมได้เพิ่มปุ่มก็มีปุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะสำหรับแหล่งดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ตามลิงก์นะครับ หรือที่เดิมครับ ใครที่เคยดาวน์โหลดไว้ก็คืออยู่ที่เว็บเพจ chakkree_tools นะครับ Learn SketchUp chakkree_tools อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ศูนย์จุดสองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวก็คงจะออกรุ่นประมาณวันที่สี่เนี่ยแหละครับ พคสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์เข้าไปก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็จะมา จัดการกันต่อนะครับ เรามาดูที่เจ้าตัว SketchUp กันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเจ้าตัว SketchUp แล้ว แต่ว่าผมได้ถอดตัวเวอร์ชันเก่าไปนะครับ ให้มาที่เจ้าตัว Extension Manager นะครับ สำหรับใครที่มีรุ่นเก่าอยู่ก็มากดที่ตัว Manage แล้วก็ทำการ uninstall ตัว chakkree_tools ตัวเก่าทิ้งไปสำหรับผมผมถอดทิ้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตัวใหม่เลยนะครับ กดปุ่ม install extension ครับ พอปรากฏหน้าต่างขึ้นมาครับ อันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ตรงจุดนี้นะครับ เอาละคราวนี้ผมก็เลือก chakkree_tools ดอท อาร์ บี แซด นะครับ รุ่นล่าสุดนะครับทำการ Open เพื่อติดตั้งเครื่องมือหรือ extension เข้าไปครับ ปรากฏ dialog ขึ้นมาเรียบร้อย เอาละปิดเรียบร้อยครับ ผมจัดติดอ่าเรียบติดเป็น chakkree_tools เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เช็คตัวนี้ครับ ในตัว tool chakkree_tools จะมีปุ่มตัวหนึ่งก็คือเป็นปุ่ม Check About นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด สองจุดแปด นะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ ถึงจะมีปุ่มใหม่นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการใช้งานนะครับคร่าวๆนะครับ เรามาดูกันทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยกดปุ่มมันก็จะเฉยๆนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะรู้มันทำงานยังไง อันนี้ก็ต้องเปิดตัว Windows แล้วก็ Ruby Console นะครับพอเปิด Ruby Console ตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้มันประกาศมาว่า Error นะครับ ว่าเราไม่ได้เลือกอะไรนะครับ อันนี้มันก็จะเห็นได้ว่าถ้าใครไม่ได้เปิด Ruby Console มันก็จะเหมือนมันทำเฉยๆไปนะครับ ปุ่มตัวนี้จะใช้ร่วมกับเจ้าตัวของฐานรากนะครับ ก็คือเราต้องทำการเขียนฐานรากก่อนในตัวแถบเครื่องมือ Draw ทรู ดี นะครับ โดยเลือกตัวปุ่มตัวนี้ครับ กดปุ่มปั๊บนะครับ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ จะเห็นได้ว่าเราก็ทำการป้อนขนาดฐานรากนะครับ กว้างคูณยาวแล้วก็ความหนาฐานราก อันนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะเก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วก็เหล็กเส้นแต่ละทิศนะครับ แล้วก็ชื่อ footing ตอบโอเค เราวางไว้สักที่หนึ่งนะ กดปุ่มวางไว้ปั๊บอ่ารอสักครู่ฮะ เดี๋ยวมันจะไปทำการวาด ตัวเป็นตัว Top Plan ทู ดี ของตัว Footing นะครับสำหรับรุ่นนี้มี request มาฮะว่าอยากให้ใส่เบอร์เหล็กเข้าไปด้วย รุ่นเก่านี่จะใส่แค่ตารางตะแกรงเหล็กเฉยๆเป็นแบบ TopView นะฮะทีนี้พอเราได้มาเสร็จนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัว Object ฮะ ซึ่ง Object ของฐานรากนะครับ ถ้าใครมีตัวเรียกว่า Attribute Inspector อันนี้ต้องติดเพิ่มนะครับ เป็น Extension สำหรับพวกสายโปรแกรมเมอร์นะครับ ใน Attribute Inspector ตัวนี้ผมก็จะทำการฝังตัวพารามิเตอร์เข้าไปครับ คือความกว้างความลึกอ่าตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่เราจัดเก็บเป็น information เอาไว้ในเจ้าตัวโมเดลของเรา ภาพวาดตัวนี้ครับมันเป็นกรุ๊ปซึ่งมันก็เป็นโมเดลอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมี information อ่า เมื่อเราติดเข้าไปแล้วเราก็กดปุ่มฮะ อันนี้ ปุ่มตัวนี้จะเริ่มรู้จักแล้วครับพอมันเริ่มรู้จักนะครับ กดปุ่มปั๊บนะครับ รอสักแป๊บนี่เรียบร้อยครับ มันก็จะทำการสร้างตารางขึ้นมาครับ โดยจะวาดไว้ด้านใต้นะครับ ถ้าคุณวาง footing ไว้ตรงไหนมันก็จะวาดไว้ตรงนั้นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขอลบทิ้งก่อนกด E ปาดทิ้งไป แล้วก็ทำการกระดืบมันฮะ move มาไว้ตรงนี้ ถ้า move ไปตรงนี้นะฮะ กดปุ่มสร้างตาราง cutting list มันก็จะทำการสร้างเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตารางตัวนี้นะครับ ผมก็ทดลองเป็นไอเดียไปก่อนดังนั้นเวลาเอาไปใช้งานนี้ผมก็ยังไม่ประกันอะไรนะครับ ว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนรายละเอียดพวกตัวเลขนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแบบก่อนว่าเอาไว้สำหรับทำการใส่เหล็กนี้เหล็กเป็นยังไง เราก็เลือกตัวโมดเอเจ้าตัวแปลน TopView ทีนี้กดปุ่มตัวนี้ฮะ ซึ่งแต่เดิมมีปุ่มตัวนี้อยู่แล้วนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ไปทำการ generate เป็นเจ้าตัว footing ขึ้นมาแล้วครับ อ่า นี่ครับ ได้มาแล้วครับ อ่า footing นี้ถ้าคุณดูรูปประกอบก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเหล็กทิศ x กับทิศ y นะครับ แล้วก็บอกจำนวนเส้น เอาละเดี๋ยวผมจะลองสร้างใหม่ ตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันมีข้อไม่ดีอย่างหนึ่งคือมัน edit ไม่ได้นะครับ ต้องสร้างใหม่อย่างเดียวเลย เดี๋ยวผมขอทำการสร้างอีกตัวหนึ่งแล้วกันฮะ ผมขอทำการสร้างตัวนี้ก็คือให้ยาวสักอ่าเมตรห้าสิบตรงนี้ก็ใส่ลงไปประมาณสักอ่าสิบเส้นแล้วกันฮะสิบเส้นอ่าตอนนี้สมมติว่าเป็น เอฟ สอง นะครับ พอเราปรับขนาดใหม่นะครับ ความ B เนี่ยก็คือด้านนี้ฮะ ด้านลึกลงมา แล้ว L เป็นด้านนี้นะครับ ก็คือด้านแนวนอน เพราะว่าผมจะเขียนในลักษณะของ การออกแบบ อาร์ ซี อาร์ ซี มันให้ด้านนี้เป็น B ด้านนี้เป็น L นะครับ ผมก็เลยชิน แล้วครับตอนนี้เราก็กดโอเค หาที่วางนะฮะ วางไปจึ๊กฮะ ก็จะได้เหล็กออกมาแล้วครับปึ๊บรอมันฟาดแป๊บหนึ่งอ่าวาดเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเหล็กแนวราบเนี่ยครับห้าเส้น เหล็กแนวตั้งอีกประมาณสิบเส้นนะครับ อันนี้ถ้าผมเลือกไอ้เจ้าตัว footing เหมือนเดิมฮะ แล้วก็กดเจ้าตัวปุ่ม สร้าง บี โอ คิว ตัวนี้นะครับ กดปุ่มรอสักแป๊บอ่าเนี่ยฮะทำการสร้างมา ซึ่งตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันจะปรับขนาดตามเจ้าตัว footing ที่เรา mark เอาไว้นะครับ เรา mark footing ไว้ยาวเท่าไหร่ มันก็จะไปคำนวณมานะครับ อันนี้ผมก็จะ fix ตัว covering ไว้ที่ ห้า เซนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ก็เลยไงเดี๋ยวผมจะต้องเพิ่มพารามิเตอร์เข้าไปฮะเพราะว่าบางคนอยากจะใช้ ระยะหุ้มสักเจ็ดเซนอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้ปรับได้อันนี้เดี๋ยวรอไว้เวอร์ชันหน้าแล้วกันนะครับอันนี้ก็ลองใช้เป็นแนวทางไปก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้เจ้าตัวนี้นะครับเวลาเราไปใช้งานผมก็ถ้าเกิดใครอยากสวยๆเนี่ยก็ double click edit นิดนึงแล้วเราก็ double click ที่ตัวลายเส้นเข้าไปแล้วใช้ร่วมกับ tool ตัวนี้ครับก็คือ rebar from wire เจ้าตัวเส้นที่ผมลากเนี่ยมันถือว่าเป็นเส้นอย่างหนึ่งเป็น wire คราวนี้เราก็กดปุ่มแล้วเราก็เลือกว่าเราใช้เหล็กเป็นเบอร์อะไรเช่นเอาเหล็กเบอร์สิบสองอ่ะอยู่ layer layer สิบสองแล้วกันฮะอยู่ layer ดี บี สิบสองแล้วก็ไอตัวเส้น diameter ตัวนี้ใช้สักสี่นะครับแล้วก็เส้นแกนต้นแบบไม่ต้องลบอ่าที่สำคัญคือมนมุมนี้คือห้ามมนมุมนะครับเพราะว่าผมโค้งไปแล้วพอโค้งไปแล้วนะครับพอเป็นมนมุมเนี่ยเวลาคำนวณเจอ error เหมาะสำหรับพวกที่เป็นฉากๆกันนะครับงั้นต้องปลดนิดนึงฮะแล้วก็สร้างเหล็กเสริมครับอ่าเรียบร้อยครับอ่าทำนองเดียวกันฮะเจ้าตัวนี้ double click กิ๊กกิ๊กอ่าได้แล้วครับเลือกทั้งกลุ่มมาเสร็จทำการสร้างเหล็กเส้นเองฮะเอาสีอะไร ดี บี สิบสอง สีแดงก็เลือกไปครับปรับไปอ่าลบเส้นแกนอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนว่าถ้าผมไม่ไม่มนมุมนะฮะก็คือลบมีการมนมุมแบบดั้งเดิมเรานะครับพอสร้างอันนี้มันก็จะเกิด error กันนะมันก็จะค้างๆนิดนึงนะก็ทำเฉยๆไปว่านี่ error ฮะนี่ต้องปรับก็คือไม่มีมนมุมนะครับโอเคเรียบร้อยครับอันนี้สร้างสำเร็จก็จะปิดไปฮะต่อมาฮะผมก็จะทำการเลือกอีกชุดหนึ่งอันนี้จริงๆเหล็กตัวนี้มันมีระยะคือเป็นเหล็กลักษณะเหมือนเหล็กคล้ายๆเหล็กปล่องเป็นเหล็กลาดรอบเอาไว้ยึดตัวตะกร้อตะแกรงอันนี้ไว้อันนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆมันต้องซ้อนกันฮะงั้นผมจะใช้เลขเท่ากันนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็น ทู ดี เนี่ยมันไม่รู้จะเขียนยังไงมันเลยต้องเหลื่อมนิดนึงให้เห็นปลายนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ระยะเดียวกันแต่มันจะซ้อนกันอยู่นะครับงั้นเวลาวาดนะครับมันก็จะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่นะครับก็คือเอาแค่คร่าวๆนะครับแต่ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น อาร์ บี เก้า สีอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเช่นเปลี่ยนตัวนี้เป็นสักสีเขียวแล้วกันนะฮะเปลี่ยนสีเขียวเลือกสีเขียวเสร็จเรียบร้อย diameter เป็นสักเก้าฮะอันนี้เส้นแกนไม่ลบนะแล้วก็มนมุมไม่เอาเอาละครับสร้างมาครับก็จะได้เส้นออกมาดังนั้นตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าใครต้องการวาดภาพประกอบให้มีลักษณะเป็นแบบ ทรี ดี ก็ต้องมีการเสริม option นิดนึงก็คือช่วยปุ่มใช้ปุ่มตัวนี้ช่วยเข้ามานะครับกดปุ่ม TopView ดูอ่านะครับได้ตัวผังสวยงามก็พอใช้งานได้นะครับ สำหรับคนที่อยากเอาไปทำตัวเป็น Export นะครับวันนี้ถ้าเป็น ทู ดี เนี่ยจะ Export ได้แต่เป็น ทรี ดี จะ Export ไม่ติดนะฮะเราก็อาจจะกดปุ่มตัวนี้ครับก็คือกดปุ่มสร้างกระดาษเป็นสักหนึ่งต่อยี่สิบแล้วกันนะฮะแนวตั้งพอกดโอเคปั๊บฮะมันจะสร้างกระดาษไว้ที่ศูนย์ศูนย์แล้วก็เลื่อนกระดาษมาครอบฮะ move กระดาษเรานิดนึงเอากระดาษมาครอบไว้ตามแนวกระดาษนะครับอ่าไว้ประมาณตรงนี้จริงๆตรงนี้มันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ move มันก่อน ขยับมานิดนึงอ่าส่วนตัวนี้เราไม่เอาเราขยับหลบไปหน่อยส่วนตัวนี้นะครับขยับมานิดนึงอ่าได้เรียบร้อยฮะได้เรียบร้อยเสร็จผมลากย้อนฮะเพื่อเลือกทั้งหมดสามชิ้นที่เป็น ทู ดี Object เมื่อมันเป็น ทู ดี Object ครับจะใช้ปุ่มตัว Export เป็น เอส วี จี ได้ผมก็จะทำการเลือกนะครับ Export ผมใช้ที่โฟลเดอร์อ่าใช้โฟลเดอร์ตัวนี้แล้วกันฮะอันนี้ใช้โฟลเดอร์ก็คือเป็น test test bar cut bcut ศูนย์หนึ่ง นะครับ นามสกุลจุด svg ไฟล์ scalable vector graphic copy folder ตัวนี้ไว้นิดนึงฮะ แล้วก็กด save นี่ทำการ export ฮะ อันนี้ export สำเร็จไหม ไปเปิดที่ browser ดูนะฮะ อันนี้ผมเปิด browser Ctrl V ตัวโฟลเดอร์ที่เราเซฟลงไปนะครับ นี่ปรากฏ test bar cut ถูกสร้างเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เราก็กดปุ่มดูฮะ อ่า เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวไฟล์ที่สามารถวิวอยู่ในเบราว์เซอร์ได้นะครับ Scalable Vector Graphic จะเป็นไฟล์ที่ใช้แสดงเวกเตอร์ สอง มิติอ่าได้ ดังนั้นเวลาเราไปใช้ก็ทำการปริ้นเป็นรายงานได้ครับ เวลาปริ้นรายงานผมก็จะทำการปริ้นเป็น พี ดี เอฟ แล้วกัน หรือออกปรินเตอร์ก็ได้ แต่จะมีลูกเล่นก็คือตั้งกระดาษให้ตรงนะ อันนี้ผมก็จะเซตกระดาษให้เป็น เอ สี่ ให้ตรง แล้วก็ actual size นะครับ ส่วน margin นะครับให้ตั้งเป็น none เพราะกระดาษผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเราไปทำการพอตออกมานะครับ มันก็จะเป็นกระดาษไซส์ประมาณ เอ สี่ นะครับใครอยากได้ เอ สาม ก็ไปเซต A เจ้าตัว border ให้เป็นตัวตัว เอ สาม นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็พอใช้งานได้ในทำการ export ข้อมูลเอาไว้ใช้หน้างานอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับนักศึกษาก็ไปลองฝึกดูแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็อธิบายความสามารถคร่าวๆไว้เท่านี้นะครับ มีอะไรก็ไปโพสต์สอบถามไว้ได้ที่เว็บเพจการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานวิศวกรรมโครงสร้างแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ